ทอย ปฐมพงศ์ตอบความสัมพันธ์จีน่าเดอะเฟซออกมาเคลียร์แล้วล่ะค่ะสำหรับประเด็นคบซ้อนหรือ move on ไวของพระเอกหนุ่มทอย ปฐมพงศ์เพราะว่าหลังจากที่เลิกลากับนางเอกสาวมุกวรณิตไปไม่เท่าไหร่ก็มีภาพความสนิทสนมกับนางแบบสาวจีน่าเดอะเฟซออกมางานนี้เลยทำให้หลายคนสงสัย ซึ่งหนุ่มทอยเองก็ได้ออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่ได้คบซ้อนแน่นอนจะว่าอย่างไรบ้างเราไปฟังกันเลยนะคะ ถามตรงๆเป็นแฟนกับจีน่าจริงหรือเปล่า จริงๆผมก็มีโอกาสได้คุยกันครับ เป็นแบบว่าเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้ครับ ตอนนี้ยังเป็นสถานะเพื่อนสนิทอยู่ไหม ครับผม คุยกันนานหรือยัง ก็ระยะหนึ่งแล้วไม่นานครับ หลายคนมองว่าเอ๊ะไป spark กันได้อย่างไรเคมีดูไม่เข้ากันเลย คือจริงๆส่วนตัวผมรู้จักกับพี่จีน่ามานานแล้ว เขาเป็นรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยครับ ก็คือรู้จักกันมานานแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนพักหลังเรามีโอกาสได้คุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์เหมือนแชร์อะไรต่างๆอย่างนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าทัศนคติน่าจะเข้ากับเราได้ครับ เขาเป็นรุ่นพี่กี่ปีคะ ก็3 ปีครับ เรียกพี่ไหมคะ ก็แล้วแต่โอกาสครับ คนเขาเหมือนสงสัยว่าคาบเกี่ยวกับมุกหลายคนเข้าใจผิด ก็คือจริงๆหลายคนก็อาจจะมีเข้าใจผิดบ้าง แต่จริงๆแล้วคือตอนผมเริ่มคุยกับจีน่าคือผมโสดแล้ว 100% ครับ ยืนยันว่าไม่ได้คบซ้อนแน่นอน ไม่คบซ้อนแน่นอนครับ คนเขาจะมองว่ามันไวไปไหมครับ ส่วนตัวผมคือถ้าผมเลิกลากับใครแล้ว สถานะผมก็คือโสด นั่นหมายความว่าผมก็สามารถจะมีเพื่อนสนิทหรือคุยกับใครก็ได้ ในมุมของผมนะครับ เครียดไหมเพราะกระแสค่อนข้างจะแรง ถามว่าเครียดไหมตัวผมไม่ได้เครียดนะครับ เพราะว่าผมรู้สิ่งที่มันเป็นความจริงเลยไม่ได้กังวลมาก อย่างจีน่ากับมุกเขารู้จักกันไหม ก็คือก็รู้จักกันครับ เป็นเพื่อนร่วมงานวงการด้วยกันมากกว่า บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน คือคำตอบผมก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะผมเองก็กลัวจะสื่อสารไปแล้ว อาจจะมีหลายทางที่เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ครับ ดูแล้วมันน่าจะพัฒนาไปได้มากกว่าคำว่าแฟนไหมล่ะคะครั้งนี้ ก็จริงๆตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ารักครั้งนี้ก็อยากจะให้มันใจเย็นๆใช่ครับ ใจเย็นๆครับ จีน่าเป็นคนอย่างไรคะที่เรารู้จัก ก็เป็นคนเฮฮาครับ ก็เข้ากับผมได้ คนมองว่าไลฟ์สไตล์อาจจะคนละแบบ แต่ละคนมันก็มีหลายมุมอะครับ ถึงเวลามันก็จะมีความเฮฮาตลกกวนๆกันไปครับ เอาเป็นว่าออกมาเคลียร์แล้วนะคะ ว่าไม่ได้คบซ้อน เพราะตอนที่เริ่มคุยกับจีน่าโสด 100% ยังไงก็หวังว่าประเด็นคบซ้อนนี้จะจบไปได้นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ในอนาคตกับสาวจีน่านั้น ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ เพราะว่าหนุ่มทอยอยากจะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า อย่างไรเราก็ต้องมาติดตามหนุ่มทอยกับสาวจีน่าอีกทีกันหนึ่งนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนจะเรียกว่าแฟนอีกทีกันตอนไหน